วัสดีกันด้วยนะครับพบกับใครครับ บอลซ่าเกมเมอร์นะมาเล่นกับแบบผีทุกคนนะครับที่ดูอยู่เอ้ยที่มาเล่นนะครับ ก็เราจะมาอ่านเลยนะครับ นี่ครับเรื่องนะครับ เราโดนท้าให้มา นะ สำรวจนะครับหมู่บ้านร้างนะครับที่ ในที่สุดนะครับไม่มีกระเป๋า ก็มีบ้านหลังทั้งสี่ โหบอกเลยนะครับ ขี้เกียจอ่าน เป็นประวัติที่ต่างๆกันไป ชมบ้านละข้างตาโหกันหมดนะครับ <coughs> ว่าสีแดงคำพูดของผีสีเขียวแค่คำพูดของตัวเรา เอ้ยอย่าตีกันดิ น้องพิมพ์นะ ตามมา เนี่ย ยินดีต้อนรับ สู่หมู่บ้านนะครับ13อาคารนะครับ อันนี้ ไปนะครับมีคนเคย ผูกคอตายใต้ต้นไม้เพราะ เคหัวแดงทำไปได้ไง อันนี้นะครับ บ้านหลังนี้เด็ก ผู้หญิงอายุ11โดนฆ่า เราเขาอ่านนะ เด็กโดนฆ่าหักศพ อย่างโหดเหี้ยม โดยวิธี เด็ก ที่ยอม แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ เฮ้ยที่เชิญดูไม่ต้องถามแล้ว ไอหานั่นเอาไปแล้วครับไอผู้หญิงนะครับ ห้องเด็กสาวไปเลยโอเค ไปครับ จะมาอ่านละมีเรื่อง อะไรกูมาทำไม คุณไม่ยอมไปเกิดใหม่ กูจะล้างแค้นคนที่ฆ่ากูก่อน แล้วใครเป็นคนฆ่าคุณ คุณไม่ต้องมายุ่งออกไป จากบ้านกู กรีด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 ไอ้สัตว์กรีดกรีดเลยเหี้ยผู้คำจาของผมไปนะกรีดไอ้สัตว์จ้าอย่าตีอย่าตีกัน เปิดเข้าไปแล้วผมรอดตายครับ เราก็จะไปบ้าน หลังที่สองกันเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิหลังที่สามนะครับ ตรงนี้อะไรหรือ ไม่มีอะไร แล้วอะไรหรือทีนี้ เราก็จะไปบ้านผี บ้านนี้เป็นบ้านที่มีการฆ่ามาก ที่สุด จะมีอะไรเราจะไปดู เฮ้ยอันนี้บอกว่า ฉันถูกฆ่าโดยแฟนของฉัน เดี๋ยวนะ เข้าไปก่อน อุ้ยเฮ็ดเกะ บอกว่าเอ้ยช่วยด้วยโดนอาฆาต ฉันโดน ไฟ ฉันถูกแทง ฉันโดนไฟ ฉันถูกฆ่าโดยแฟนของฉัน ฉันถูกฆ่าโดย M16 มันน่ากลัวตรงนี้นะครับ ตายแล้วตายแล้วไปแล้ว แล้วบอกว่า บ้านหลังนี้คุณตากับคุณยายถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ก็จะไปดูกันนะ <gasps> เป็ด กูจะฆ่าพวกมึง มึงฆ่าพวกกูทำไม ทำไมต้องฆ่ายายกู มีอะไรเกิดขึ้นนะ นี่อะไรเลย เอากระดูกของตากับยายไปฝังใต้ดินต้นไม้ใหญ่ วัด เอาไม่ทันนะครับ เวลากูจะเอาแม่งเสร็จแล้วนะ เข้าไป เราก็จะไปอีกอันหนึ่งเลยนะ โอ้ มีอะไรเกิดขึ้น เรื่องไหมเอ้ย บ้านหลังนี้เกิดเหตุทำให้ครอบครัวตัวเองไม่มีใครรอดสักคน เข้าไปกันเลยครับ ทหารเลย ร้อนจังเลย เป็ดโอ้ ช่วยด้วย ช่วยฉันที่ฉันร้อน ฉันที่ฉันร้อนเอาตอนนั้นร้อนแล้ว เราก็จะทำวิธีนะ วิธี ที่อยู่น้ำนะ ช่วยด้วยช่วยเอาน้ำ ปลา ราด บ้านทีฉันร้อน ได้โปรดช่วยพวกเราทีพวกเราร้อน ได้ครับได้จัดการให้นะ มั่ง เราก็จะช่วยป่าให้นะโอ้ หายร้อนนะครับ หายร้อนนะครับ มันร้อนนะ ผมนี่ขนลุก ผมนี่ขนลุกหมดแล้วนะครับ อย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งนะ อย่าไปยุ่ง นี่ร้อนนะ ร้อนแรงเกินไฟด้วยนะ Channel ไอ้สัส กลับบ้านเร็ว แล้วก็ เดี๋ยวไปติดตาม เป็นที่อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะเฟ้ย อย่านะ อย่านะเฟ้ย เดี๋ยวกูไปตาม ตกนะเฟ้ย โอ้ มันจะไฟแล้วครับ จะไฟแล้วครับ ไอ้สัส โอเค เอ๊ะ เอ๊ะ จะได้มีวันจบคลิปไหมวะ จะได้มีวันจบคลิปไหมเนี่ย อ้วอ้ว ตีกันมันเลยนะมึง ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ ก็เราจบคลิปกันแค่นี้แล้ว มันไม่ค่อยหลอนนะ ผมไม่ค่อยกลัวการหลอนมากนะ แต่ถ้าเรื่องจริง ไปแล้วครับ โอ้ ออกจากบ้านนี้ด่วนๆ ครับ ถ้ากูไม่ออกนี่กูคงตายนะครับ ไอ้สัส ก็ขอสวัสดีนะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วย ติ๊บด้วยครับ